แปลว่าจะหลงจิ้งหรีดจิ้งหรีด
ใต้ทางด่วน
คนมี ทะลึ่งแล้วจะ ใส่ใต้ไหม ใส่ใต้ไหม
ขนส่งเหรอ ขนส่งสถานีขนส่งสายใต้ไม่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  นะจ๊ะนะจ๊ะ เจอเจอ ชอบมากเลย จับภาพได้นิ่งมาก
เปิดกันสั่นแล้ววะ
ไม่เปิด
ถ้าเปิดจะนิ่งกว่านี้
ดูแอดมนตรีไปด้วยนะคะ ดูแอดมนตรีไลฟ์สดไปนะคะ แล้วเราก็ดูป้ากันดาไลฟ์สดไปนะจ๊ะเอ้ย ป้ากันดาไลฟ์สด โอ้ยอาจารย์อาจารย์โอ้ยอาจารย์ ให้กำลังใจทุกคนนะคะ บางท่านถึง ไลฟ์สดเราไม่ได้เข้าไปเราก็ย้อนหลังให้นะคะ เป็นกำลังใจให้ แต่บางทีก็ไม่ได้ทักทายในไลฟ์สดก็มีไปก็ มันก็เป็นจังหวะ ก็อย่างเงี้ยค่ะวิวว่าง ทำคลิปมั่ง ทำโน่นทำนี่มั่ง จังหวะว่างก็ทักนะคะ ดูแอดมนตรีไลฟ์สดไปด้วยนะคะ จ้าจ้าจ้า ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ